วันนี้ครับอยู่ที่วัดวิมุตยารามครับเขตบางพลัดครับจังหวัดกรุงเทพมหานครพุทธาภิเษกนะครับเป็นวัตถุมงคล ของหลวงพ่อวิมุตตินะครับวัดวิมุตยารามนะครับผมเป็นศิษย์สายหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับในอดีตนะครับหลวงพ่อวิมุตตินะครับก็เคยได้พบปะเกจิอาจารย์หลายท่านนะครับที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ครับมีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปะครับหลวงพ่อสิมวัดท่าผาป่องครับหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์ครับผมแล้วก็อีกหลายเกจิอาจารย์เลยครับผมสมัยตั้งแต่ธุดงค์ยันถึงอุปสมบทยันถึงปัจจุบันเลยครับ วัตถุมงคลนะครับที่เข้าพิธีในวันนี้นะครับก็คือพระผงมหามงคลครับเจ้าสัวรุ่งเรืองนะครับรุ่นแซยิดครบรอบอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อวิมุตตินะครับผมก็หลวงพ่อมีดำริให้จัดสร้างพระผงรุ่นนี้ขึ้นมานะครับด้วยความเป็นสิริมงคลครับก็อยากสร้างพระที่มันเป็นพิมพ์มงคลมหามงคลให้มันเกิดขึ้นก็เลยให้เกิดกำเนิดพระผงพิมพ์เจ้าสัวรุ่นนี้ครับเป็นครั้งแรกในการจัดสร้างของหลวงพ่อวิมุตติเลยครับจำนวนการจัดสร้างนะครับถือว่าน้อยมากๆครับผมมีลุ้นโชคเนี่ย77 ลังเท่านั้นเองครับผมแล้วก็รวมทั้งรุ่นไม่เกิน 10,000 องค์ครับรายการจัดสร้างนะครับของพระผงรุ่นนี้ก็จะเป็นรายการนำเลิก1ผงเกสรตะกรุดทองคำ5ดอก นำเลิก2ผงใบลานนะครับนำเลิก3ผงธูปชุดกรรมการผงเหล็กน้ำพีแล้วก็รายการลุ้นโชคจะเป็นเนื้อต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับมีจำนวนการสร้างเพียงแค่77 ลังเท่านั้นดีใจมากๆเลยครับที่ได้เห็นนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเกจิอาจารย์เถระคณาจารย์เยอะแยะมากมายเลยครับที่ให้ความเมตตาในการที่จะมาร่วมนั่งปกวัตถุมงคลในครั้งนี้นะครับผมก็ มีหลวงพ่อมหาจำนงครับวัดท่ากระบือวัดหลวงพ่อลุ่งนะครับมาร่วมพิธีด้วยมีพระอาจารย์นัทนะครับ เจ้าน้ำอำเภอไซโยกนะครับเป็นวัดอยู่ที่หลวงปู่เปลี่ยนวัดใต้นะครับผมก็มาร่วมพิธีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีหลวงพี่เลี้ยงวัดจอมเกตนะครับเป็นพระอาจารย์ผมเองแล้วก็พระครูปืนวัดราชโดนะครับแล้วก็สุดท้ายขาดไม่ได้เลยครับพระฤาษีพยัคฆราชมุนีนะครับท่านพ่อพลทองเนียมครับผมก็ร่วมปกอธิษฐานวัตถุมงคลรุ่นนี้ด้วยครับผมบอกได้เลยว่า ได้เห็นนะครับมิตรภาพของพี่ๆน้องๆเพื่อนๆสายหนึ่งนะครับมาร่วมในงานพิธีที่เป็นงานมงคลในครั้งนี้อย่างเยอะมากๆเลยครับขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านเลยครับทั้งกราบขอบพระคุณพระเกจิอาจารย์ด้วยแล้วก็ขอบคุณทีมงานสะพานบุญทุกท่านเลยครับที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ฝากติดตามนะครับFacebook ชื่อสุปกรณ์วุฒิปิชาเลิศครับใช้สายหนึ่งนะครับผมหรือว่าเข้าไปในช่องทางถ้าเกิดจะสนใจเช่าวัตถุมงคลนะครับก็ไปเข้ากลุ่มรวมวัตถุมงคลจัดสร้างโดยเฮียสายหนึ่งได้เลยครับผม